เย็นนี่ <laughs> ว่าลุยว่าไรฟาด
ไม่หยังเจ้าท่วงคนซะตกอกตกใจเลยดีด
ขนาดทรงทรงผมคือท่อมเถ่าโตยังงามโตยังหนาใสอยู่เนาะ
โอ้จะว่าท่อมเท่าดอกย่านคอยโดนอุ้ม
หนาตัวใสหนาตัวงามตัวสวยวะนี่
ว้ายประวานเราก็สวยกับหยังคนสั่งกับมีคนถามสี่กับหลาย
เสียหมองเดียว
เสียหยัง
เป็นกระเทยไอ้ว่าเศร้าเป็นจะไอ้หาเมียให้เอาพวกงามเนาะหล่ะเนาะเอาเมียเนาะหล่ะเนาะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวการเป็นกระเทยมันไม่ได้เป็นง่ายๆคือจังจับสลากไปเด้อดูนี่แม่
เป็นเนี่ยยากกว่าแล้ว
ว้ายดีแล้วเป็นกระเทยไม่ง่ายเหมือนจับฉลาก
เฮ็ดอย่างแน่
มันลำบากกว่าที่คิดมากเลยนะ ต้องแก้พยใส่หน้าอกพร้อมกรีดตา
นั่นบอก
โกนขนขาดูดสิวเสี้ยนเปลี่ยนเกงใน ตื่นเช้ามาต้องมาร์กหน้าและหมักผม พร้อมยัดนมให้สมอารมณ์หมาย แล้วค่อยเดินบิดตูดอ่อยผู้ชาย
อ้อยใส่
พอได้นายค่อยนัดซี่รีสอร์ทเอ่ย
จะมาไปมาแล้วครับรีสอร์ทของ
ห่างแล้ว
ของอีพอผู้ใหญ่เด้อมึงแตบดีๆนะ
ว่าก็แตบดียังดีเลยเออก็ลืมข้าวตัว
เดี๋ยว ยัง
ไอ้มื้อนี้ว่าสิมางานดองน้องสาวอีแด
นั่นล่ะเห็นบ่
ว่าสิมากินลาบ
บ่คือดอก
มาเหมียวมา
เอาบ่คือจังไหนงานแต่ง
มึงจะสักษาเสียเวลามันนี่มือแต่งการแต่งงานจะโศกจะเศร้า เพชรหน้าตาแจ่มใสไว้บ่เป็นติเป็นหยังจักโศกจักเศร้าก็รอดถ้าถามตรงๆดูซิ
โอ้ยแต่งกับผู้เฒ่าวะนี่เนาะ
เสียใจ
ผู้เฒ่ากะสิเป็นหยังเฒ่าเพิ่นกะรวยตัวรวยก้อนพญายเฉลิมพลผู้ตัว แต่งไปดีๆซะเขาหอพอเกิดเขาตายมึงก็ได้สมบัติทอดตัว คันอยากให้ผัวมึงตายไงมึงเข้าไปมึงจับเซิงจากมือละยี่สิบเทียนี่ สามมือตายเสียงบักกองดองเข้าใจปะ
ข่อยสิบ่ตายก่อนติเอื้อย
โอ้ยอีแห้งแหบมึงไอ้บ้านเมี่ยงเขาบ่มีคนไฟเซิงกันตายหรอกกันเขาตายหนวดหนาหันเขาก็ตายเบิดทอดตัวนั่นนี่แม่
นะฮะ
เซิงกันนั้นไม่เคยมีแห้งที่กูว่าพอไงนี่แหละแล้วเท่าแล้วแล้วตื่นแล้วสิตายสันนี่พี่เจ้าของพันยังย่านตายอยู่ถึงเซิงมานี่แม่กูกับนายหรอกเว้ยคันมึงอยากให้ผัวมึงตายไว้บอกเหตุแบบเอี้ยอย่าไปเซิงแบบธรรมดา สุเทียสุเซิงทาจระเข้กบดานแม่นบ่
มันเป็นจังไหนจระเข้กบดาน
เอาจระเข้กบดานกับไม่ยิ่งนอนหงายพอไส้นอนเทิงเต็งกันแล้วก็เดาปับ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 แล้ว นี่เขาเรียกว่าท่าบ้านนอกท่าดึกดำบรรพอไงนี่บ่ตายแท้เล่ามักก็หยังแม่นเล่าสลบแล้วกับปืนมาเห็ดต่อได้ มึงต้องใส่ซาแบบเย่เย่พี่คิดคนมาหลายแถวตำบลพาราตำบลมุงไหวกูขามาหลายศพแล้ว
กูเสียมึงอยู่กูเสียมึงอยู่
มันต้องไข่ใส่ทาขี้เกียมตนคือ
เอ๊ะเป็นจังไหนขี้เกียจตนคือเนี่ย
ขี้เกียมตนคือนี่ว่าเนี่ยมึงจับผัวมึงเข้าห้องปุ๊บ จับผัวมึงแก้เสียแก้ผ่าเบิดเราก็เรียนอันนี้ให้มันแข็งแข็ง
ยังเอื้อยอันนี้
โอ้ยอีปอดมึงไอ้คอยคอย
น้องบ่ฮู้
รถป้าโหจักรจักรมึงสิแต่งงานหาพ่อมึงยังสันน่ะ เล่นให้มันแข็งแข็งแล้วก็สุกแล้วนอนหงายแล้วให้มันสั้นเทะเลขึ้นทั้งฟ้าจังสิ
ยังทีนี่
บาดนี้มึงก็แก้เสียแก้ผ้าพร้อมแก้ออกเบิดนี่ แก้เบิดแล้วก็เอาแป้งมาโพอีนาแหล่มึงเจ้าน้อยซะก่อน
เห็นที่นาน
มนออกรอบก็ยังจะขึ้นหน้าพระเอกลิเก แล้วก็มึงกับบืนขึ้นไปเยอะเทิงคือบุญบาทนี่เออแล้วก็นางจังสิเล่งลงมาตรงบักกระดือข้างล่าง เล่งลงมาเล่งให้แม่นเด้อ มึงเตรียมสิโดดสักมึงเข้าใจปะ แล้วมึงก็เล่งให้แม่นมึงก็เล่งให้ตรงอันนี้มึงพอ
เออ
ตรงอีนาแหล่มึงเนี่ย หลังจากนั้นมึงกระโดดสักแล้วมาสัก จำมาไข่หำฟงดงหมอยเพิ่งเวิบ ท่อนั้นท่อนั้น เจ้าเบ้าตายเสร็จบักต้องดองสมบัติตกเป็นของมึงกูสิไปพาสั่งไปสั่งร้านอาหารใกล้ๆร้านอาหารโฮบปลายของคุณนายแดงมา ว่าเสียกูพาไปถามพวกเขาลูกแจ้งเห็นจริงนี่ ในบักกอก
เอาเป็นอย่างในมากอกอ่ะ
หล่อน
คักเนาะอีอุจจาระสังหาร
แม่หยังอุจจาระสังหาร
อีขี่ขา ถอยไปบ่มีเวียงมึงไปตำหุ้งน้ำมันยายเหลือมพุ่น อีหาล้นลวกมึง
สอนน้องใส่กูด้วย
นี่ละมือแต่งการแต่งงานเทศนายิ้มแย้มแจ่มใสอีกจังน้อยขบวนเจ้าบ่าวคนสิมานะ
ไปหำไป
นั่งลง
เตรียมตัวแต่มีงาน
ยิ้มอย่าง
นาง
ออกย่างเขา
เดียว
มึงเป็นแม่มึงหนังแก่มึงจังสิย่านเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะ ว้าย เราได้นู่ดากเพราะปันรถหยิบตุ่มเว้ย
โอ้ แม่ แม่
เอิ้นหาพ่อมึงสิ
เออ อันสิสิให้หนูแต่งงานหรือแม่
มึงสิอยู่สร้างชาตินี่หนังว่าเจ็ดสิบแปดสิบเฉย
โอ้หนู
ผียำนามึง
หนูจะเป็นโสดอีกอยู่แม่แม่
โสดพ่อมึงสิ มิตรมัติโยทิมแล้วเดี๋ยวนี้
ยังใส่
มันดีกว่ามึงแต่งงานเนี่ยมันดีกว่ามึงสิไปนอนเบิ่งทิพย์แล้วก็ไปเรียนหนำเจ้าของบักฮามึง ผีหนำมึง
หนูยังใส่ชีวิตและวัยรุ่นบ่ทันคุ้มค่าอยู่แม่
มึงสิรุ่นว่าสิฮอดสงกรานต์บ่นั่นน่ะ
เอาเด็กน้อยเด็กน้อยอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มลาอย่าเพิ่มมาเก้าอี้กับเต้นไปส่งวัดได้ละเด้อเอาลงไปก่อน มื้อเช้าสิมีงานอื่นต่ออยู่
เอางานยัง
เอางานศพเจ้าบ่าว
ที่เตรียมการกัน
ที่ด้านแม่นี่หยังกระดอกเอาหองหอปั๊บมึงกับฟัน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 แม่มึงเลย
หนู เอาฟันเขาสิบ่เลือดออกจิแม่
มึงจะ มึงเอาหนังฟัน มึงจะมาฟันหัวพ่อมึงกี่มี
เอาบ่เอามีดเอาหยังสั่นแม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ประกอบนำนามึง
โอ้ย
ไปนั่งมึงมาห้อนแม่ก็บันปวดฉี่ใส่กัน
เอาแม่
มันหนังเลย
เอาคือบ่มีคนมางานเฮาแม่
เอากูรวยกูบ่คบคน
ด้วยบอกไง
เอาหวัดดีบ่หวม
โอ้ย
เพราะกันบ้าหนังหน้าขี้ของเราผู้ใดก็ได้หมอเพิงว่าเป็นหมออ้วม
ถ้าวาม
เบิ่งหนังแล้วก็อินน้ำหนังไรสาระจริงๆเลย พวกเบิ่งหนังบ่มีจรรยาบรรณนี่ เบิ่งบ่มีสามัญสำนึกเบิ่งแล้วก็ข้างไข่หลงไหลน้ำหนังข่อยบ่เคยเบิ่งจักเทื่อหนังไหลสาระแนวนี้
แมน
นี่อีน้ำเจียก
เนี่ย
มึงไปหยังจะไปแย่งครับ
เอา หมอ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 เข้าใจผิดเลยเด้
บ่ผิด
บ่ผิดแมงกันไหนนี่แหละมึงบ่เบิ่งหนังกันนอนมึงเข้าใจผิดนี่แหละ
เบิ่งได้ไหม
มันจะปึกทันทีเข้าใจไหม
ไม่หยังไม่หยังไม่หยัง
บ่แมนอีคำเจียกนี่อีคำแก้ว เออ นี่อีคำขวด นี่อีโกยคำ
กูมากมากซื้อเนี่ย
แม่นออกมาดิ
แมนดัว
เอาปูจะไหนไปนั่งไกลลูกไผ่ยักออกมาเขาถึงจะอาย
เอาแง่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  เฮ้ยนี่เจ้าบ่าวบักหำข่อยนะ
เจ้าบ่าว
เออ
โอ้ยราคาอย่างตกต่ำฮะ โอ้ยผมมีดอกเนื้อดาบง่วงกันมิเตดาบประดดเนี่ยผมมันงานแนวนี้
เอ อไปโฮบบ่ายบ่อึดแต่แนวสิกิน
ดาบประดดเดี๋ยวเดี๋ยวเด้
เออ
ห้อย ไรเวลาได้บาทเนี่ย เขาเทิดญาติผู้ใหญ่นะมาผูกแขนเจ้าบ่าวได้บาทเนี่ย
คืออยู่อดีต
เสียวิจิตร <laughs> ของร้านค้าสตาร์เทคเจ้าบ่าวแท้มาที่
อยู่ใส่ สตาร์เทคนั่นละเป็นผู้ค้ำจุนด้วย
โอ้นี่ผมสตาร์เทคบอกคำ
เออหันใจปากกันไม่จัด
เอาเอาเอาอาศัยศีลน้อมไว้
แง่ เป็นแต่วิญญาณลูกข่อยไปใส่บ่ได้จ้ะ
เอาอ้อม
โอ้อ้อมจิตอ้อมใจเข้าใส่กันนี่ละ
โอ
โอ้
้
เอาตั้งใจเด้อพวกลาเด้อพอสิสู้ขนนะโอ้ ขอโทษขอโทษโอ้สับสนสับสน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ตั้งใจเด้อพอเด้อลาสิสู้ขนให้
บ่เป็นหยังเท่าแก่นี้สมองมันหน่อยๆนึง
เออเออธรรมดาละพ่อสู่คนวาระสุดท้ายของเจ้าบ่าวแล้วเด้บาด
เอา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 
เว้า
หมอ มันเป็นเว้าผิดจี
บ่ผิดได้สุดท้าย
สุดท้ายสุด
สุดท้ายของว่าเป็นหนุ่มไหม
โอ้สิแต่งงาน
ธรรมดาแล้วคนเฮาพ่อสุคนบ่พบก็ต้องพบ ข้าพเจ้าได้รับฉันทานุมัติจากทางคณะเจ้าภาพ มากล่าวประวัติเจ้าบ่าวพ่อสังเขปดังนี้ ยศและลาภหาบเอาไปไม่ได้แน่เหลือเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล
แม่นบ่
ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน
มันแม่น
ร่างของเจ้าเขาก็เอาเข้าหอไป
เข้าหอเข้าหอ เอาบักไหนเห็นเจ้าหน้าที่ก็จะบักเกิน บักผียำนามึง ไม่ใช่กี่มึงตายที่เดียวอยู่
เอาน้ำ
เว้ย
เอาน้ำผ้าว่าที่ละบ้าน
เนาะ มันมาล้างหนัง
โอ้หมอเขาไม่กินเขาแสบข้อไหม
โอ้ยก็ว่าฉันไงว่าจะมาล้างหน้าลูกคอย
เว้าเว้าให้
อ่ะขอให้ เจ้าบ่าวไปสู้ที่ชอบที่ชอบเด้อ
เฮ้ยเนาะเนาะ
ว่าชอบเหมือนกัน
ถ้าเจ้าบ่าวตกสุขก็ขอให้พ้นจากสุข ถ้าถึงทุกข์ก็ขอให้ทุกข์ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลในหน้าเทิน
โอ้เว้าคือ
ถวายสังฆทานที่ตรงนี้
แม่นบ่
เฮ้ยเว้า
จะจำสองงานใช้งานเดียวกันแล้ว
อ้าว ตั้งใจเด้อตั้งใจเด้อบาดเด้อสิสู้ขวัญไห้เด้อ เสเสมนีแม่นเมื่อสันวันดีข้าพเจ้ารู้สึกเสยเสย มือกระเทยห้อมกันกับแมนมือนี้วันนี้
ห่วยมีบ่บงหวายนี่ไหม
โอ้ยนี่เดี๋ยวฟาร์มกระเทยบ่ฮู้จักบ่ บอนเป็นแต่ทางลาดยางคนเดียวนี่ แต่ว่าทางโค้งเป็นไปแล้วบิดแล้วอ้าวแล้วท่าน เออต่อไปนี่สองเจ้านี่สิได้เอิ้นว่าผัวเมียเฟี้ยเฟี้ยเขายามแมลงนำนำ ผัวคำใสเจ้ายาปากผัวบายดากให้เจ้าว่า ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย อาขอเชิญญาติฝ่ายเจ้าสาวพิจารณาผ่า
แน่ พาหยังพาหยังเถอะ
เอาผ่าเครื่องสมมาไปห่วย
อีโอ
วางสั่นเลย้
เอา
ว่ามันผ่าสังฆา
เอาสิเฮ็ดบุญพร้อมบ่นี่ บุญฉลองการแต่งงานไปห่วย
เออเออเออมือแรงคุณละ
เออ ฉลองอยู่ฉลองอยู่
ไอ้โอ้เจ้าภาพใหญ่มาแล้วเจ้าภาพใหญ่ มาสมทบทุนสินสอดคาดองของมัน
โอ้สตาเจเข้ามา
เสียวิจิตรสตาร์เทคเจ้าของสตาร์เทค
มึงนั่งอยู่นี่ล่ะมึงด้วยแล้ว
ถ้าบ่มีหลังถ้าบ่มีแนวมุงหลังคาแล้วอย่าลืมเด้อ
ได้หนังอ่ะ
ไปหาหญ้ามามุงเอา
บักปอบ
ก็
บ่เป็นตาไห้มันเด้บักอันนี้
หญ้ามันมุงบ่ได้โดนเก่าหลังคาสตาร์เทค
จื้อกับว่าสันแม่ขอบคุณของเธอ
ขออายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีปีหน้าที่มาขึ้นเฮียนใหม่เพิ่นอยู่เด้
บ่ทันแล้วปีนี้บ่ทันแล้ว
ครับ
ค่ะ
เรื่องบ่
สุขกายสบายใจเด้อเสียเด้อ
เอาแดงเอาน้ำมูยุติแดง
สาขาวันโอ้
ขอบคุณค่ะ
เอาแง่กระตาคือบ่มาน้ำหมูมาทำไม
ว้าเจ้าสาวเจ้าสาวมึงสิไปใส่แห้งมึง
เราจะ ตั้งข้อหม้ออยู่
น้ำสตาเทกันตานตัน
เขาว่ามักผู้บ่าวเฒ่าเนาะ
เอาแล้วเหรอเด้บัตรแม่
เอาแล้ว
ฮะ
แล้วเหรอเด้
เร็วเดี๋ยวจี้
จ้า
เจ้าสาวหนีแล้ว
เอาคันเร็วๆแม่ก็จะพาไปบายงานตอนเจ๊บัดนี้
เอา ยาใส่อีกบัตรนี่
เออ
เอาเป็นเขยยาโม
แมน
ไม่เคยจะโม่
เคยโคราชหรอกเดี๋ยวนี้
โคราชอยู่ด้วยนี่
โอ้ยเป็นเขยยาโมต้องไปไปบอกเปิดเปล่าแม่ยา
นี่คนโคราช
บอกบอก
โม
อาฉลองกัน
บอกให้ฟังหน่อยแม่อ่อยฟังหน่อย
เออ มันเป็นยังไงก่อน
แม่จึงเล่าสู่ฟัง
ครับครับครับ
พศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า
เออ
สมัยพระนางเก้าเจ้าอยู่หัว งาโมเป็นที่รักเคารพของคนโคราชเป็นอย่างมากมันต่อ
ตกตำได้ไม่กล้าจะไปตามทิศใต้สะพานเหยียบพิษกลัวตกต่อตำตาย
เอาเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้ายมาอีกแล้ว
พักเสด็จวัน
เขาขาดกันแล้ว
โอ้